สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับการติดตั้งตัวโปรแกรม VirtualBox นะครับที่จะใช้จำลองตัว Ubuntu นะครับบน Windows ของเรานะครับ ตัวโปรแกรมที่เป็น Virtual Machine นะครับจะมีหลักๆ 2 ตัวครับที่เราเห็นกันนะครับ ก็คือจะเป็น VMware นะครับกับตัว VirtualBox นะครับ แต่ตัวที่แนะนำเนี่ยจะเป็นตัว VirtualBox ตัวนี้มากกว่านะครับ เพราะว่ามันฟรีนะครับ แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ น่าจะสะดวกกว่านะครับ แต่ถ้าเป็น VMware เนี่ยเราก็จะใช้ได้ 14 วัน แล้วก็อาจจะต้องซื้อโปรแกรมเพิ่มเติมนะครับ วิธีการดาวน์โหลดตัวโปรแกรม VirtualBox นะครับ ให้เรานะครับเข้ามาที่ตัว virtualbox.org นะครับ หรือว่า search ใน Google ก็ได้ครับว่า Oracle VirtualBox นะครับ ไปที่หน้าดาวน์โหลดนะครับ มันจะมี option ให้เราเลือกนะครับว่าตัวคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยที่ต้องการลง VirtualBox นะครับ เป็นแบบไหนนะครับ ถ้าเป็น Windows นะครับ ก็ให้เลือก Windows Host นะครับ แล้วทำการดาวน์โหลดนะครับไปใน Directory นะครับที่เราจะใช้นะครับ โอเคครับ หลังจากดาวน์โหลดมานะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น execute file นะครับ ให้เรากด Setup ได้เลยนะครับ แล้วกด next ครับ อันนี้ก็ให้เลือก location ที่จะลง Virtual Box นะครับ ของผมก็จะลงไว้ในตัว default เลยนะครับ แล้วก็กด next นะครับ ถ้าเราต้องการสร้าง desktop นะครับก็ดีครับ ถ้าต้องการสร้าง shortcut บน desktop หรือว่าตัว Start Up Menu เนี่ย ก็ติ๊กพวกนี้ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการเนี่ยก็เอาออกนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กด install นะครับ รอจนการ install เสร็จนะครับ เมื่อทำการ install เสร็จเนี่ย มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราลอง start ดูนะครับ โดยการติ๊กนะครับ แล้วกด finish ถ้าการลงโปรแกรมถูกต้องนะครับ เวลา start ตัวโปรแกรมมานะครับ มันก็จะมีลักษณะดังนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราลงโปรแกรม VirtualBox เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรานะครับเข้าไปที่เว็บของ Ubuntu นะครับ นี่นะครับไม่ใช่ Ubuntu นะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วให้เรานะครับหาไฟล์ตัว ISO นะครับ ของตัว Ubuntu นะครับสำหรับ PC เนี่ยมานะครับ เลื่อนมาที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้ให้เรากดที่ Ubuntu Desktop ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ เวอร์ชันที่เราใช้เนี่ยครับ เราจะใช้คู่กับ ROS Nautic นะครับ ซึ่ง Support Ubuntu 20.04 นะครับ อันนี้นะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลด Image ของ Ubuntu นะครับ เราก็รอจนการดาวน์โหลดนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ หลังจากที่เราโหลดตัว image file นะครับของ Ubuntu ไว้เนี่ยเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเข้าไปที่ Oracle VM Virtual Box นะครับ แล้วกด New ครับ เพื่อสร้าง environment ใหม่นะครับ ตรง name นะครับให้ใส่เป็นชื่อนะครับ ของผมก็จะขอใส่เป็น Ubuntu 20 นะครับ Machine Folder เนี่ยครับให้เลือกนะครับว่าเราต้องการเอาตัว OS ของเรานะครับที่ต้องการลงเนี่ยไปไว้ที่ไหนนะครับ ซึ่งผมได้สร้าง Workspace เอาไว้นะครับ เป็น Ubuntu Virtual Space นะครับ แล้วเลือก Type นะครับเป็น Linux นะครับ เวอร์ชันนะครับเป็น Ubuntu นะครับ แล้วกด next ครับทำการปรับ Memory Size นะครับ ที่จะให้ VirtualBox นะครับสามารถใช้ได้นะครับในการรัน Ubuntu นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็จะแนะนำที่8 จิกนะครับ ก็คือ 8,192 MB นะครับ เพราะถ้าน้อยกว่านี้เวลาทำใช้พวกกราฟิกนะครับ มันอาจจะช้าได้นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ เอาที่เหมาะสมนะครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะถามถึงการสร้างฮาร์ดดิสก์นะครับ ให้เรา create virtual hard disk นะครับ ใหม่เลยนะครับ เลือกเป็น Virtual Box Disk Image นะครับ แล้วก็ Fix Size นะครับ เพื่อที่จะระบุไปเลยว่าเราต้องการพื้นที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ ก็สำหรับการทำตัวนี้นะครับ ผมก็จะแนะนำไว้ที่ 40 จิกนะครับ หรือสัก 35 จิกนะครับกำลังดีนะครับ กด Create ครับ แล้วทำการรอสักครู่นะครับ มันก็จะสร้างพื้นที่เนี่ยครับให้เรานะครับคราวนี้นะครับให้เรากด start นะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับ browse นะครับไปที่ ตัวของ ไฟล์ Ubuntu นะครับที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมานะครับ เลือกเป็น Ubuntu 20 นะครับ แล้วกด Choose นะครับ จากนั้นนะครับกด Start นะครับมันก็จะทำการลง Ubuntu 20.04 นะครับให้เรานะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับมันกำลังทำการติดตั้งให้เรานะครับ ถึงหน้านี้นะครับจะเป็นหน้าของการ setup การติดตั้งของ Ubuntu นะครับ ให้เราเลือกภาษานะครับแล้วเลือก Install Ubuntu นะครับ จากนั้นครับเลือก Keyboard Layout นะครับ ของผมจะใช้ค่าคงเดิมนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Normal Installation นะครับหรือถ้าใครไม่ต้องการพวกเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆเนี่ยก็สามารถเลือกเป็น Minimal ได้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดอัปเดตนะครับแต่ไม่ต้อง install third party ก็ได้นะครับ นั้นนะครับให้เรากด install now นะครับแล้วเลือกเป็น erase disk นะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ disk ที่ VMware หมายถึงเนี่ยโทษทีครับที่ตัว VirtualBox หมายถึงเนี่ย จะเป็น disk เสมือนนะครับที่เราสร้างขึ้นไม่เกี่ยวกับ disk ของคอมพิวเตอร์ของเราจริงๆนะครับ แล้วก็กด continue ครับ แต่หากใครต้องการลง Dual Boot นะครับใน VM เนี่ยก็อาจจะต้องเลือกเป็น something else นะครับแล้วก็ไปแบ่ง partition แต่ว่าไม่แนะนำนะครับไหนๆก็ใช้ VM แล้วนะครับ เลือกเป็น Bangkok นะครับเป็นประเทศไทยนะครับ แล้วใส่ตัวชื่อ name นะครับลงไปของผมจะใช้คำว่า VM 20แล้วกันนะครับ แล้ว set password นะครับ ถ้าใครต้องการล็อกอินแบบ auto นะครับให้เลือกล็อกอินแบบ automatic นะครับแต่ถ้าใครต้องการใส่ password ก่อนเนี่ย ก็ให้เลือกเป็น require password to login นะครับ แล้วกด continue ครับ ตอนนี้นะครับตัวโปรแกรม VM เนี่ยก็จะทำการติดตั้ง Ubuntu นะครับลงไปนะครับแล้วก็รอสักครู่นะครับไม่นานมากนะครับ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากด Restart นะครับ มันก็จะทำการ Restart ตัว VM นะครับ แล้วก็บูตเข้าหน้าตัว Ubuntu 20.04 นะครับ หากขึ้นหน้านี้นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะสามารถใช้ตัว Ubuntu 20.04 นะครับ บน VM นะครับ ได้เรียบร้อยนะครับ หากต้องการขยายหน้าจอของ VM นะครับ ให้เรานะครับทำการเข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วไปที่ Display นะครับ เลือก Graphic Controller เนี่ยเป็น VBox VGA นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วทำการ Start นะครับตัว VM นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้หน้าจอของตัว VM นะครับ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ